สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์มาทำนายดวงผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ได้เปิดการทำนายดวงไว้หมดแล้วนะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของใครจนกว่าจะได้ดูดวงแบบส่วนตัวเท่านั้นนะคะ วันนี้เป็นดวงรายปีนะคะ เป็นการทำนายเป็น General Reading นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ช่องนี้เป็นช่องทางใหม่นะคะ เป็นอจเบญจพรพรหมญาณนะคะ ใครจะฟังดวงย้อนหลังเชิญที่ช่องเดิมนะคะ อจเบญจพรพรหมญาณชื่อเดิมๆเหมือนกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็เป็นลักษณะเป็นจะได้เป็นนายตัวเองนะคะ จะเคยทำงานประจำหรืออย่างไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์มองเห็นมาตอนนี้นะคะ เมื่อโอกาสมาถึงก็ให้รีบคว้านะคะ บางดวงเจ้าชะตาตกงานรองานก็ได้ถึงเวลาที่จะเป็นนายตัวเองโดยการที่ได้ลงทุนหรือทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ จะได้เป็นนายตัวเองเป็นต้น หรือใครที่เป็นลักษณะที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว ก็เป็นลักษณะที่การค้าการขายอยู่ในช่วงของลูกค้าบริวารมาก เพราะเพิ่งจะเปิดตัวเปิดประเทศนะคะ หมายถึงว่าประเทศเริ่มมีการคลี่คลายการล็อกดาวน์การอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับโรคระบาดก็แล้วแต่นะคะ จะมีคนมาหานะคะ ในผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน จะมีคนมาหาหรือลูกค้าติดต่อสื่อสารเข้ามาในจำนวนมากนะคะ จะค้าขายออนไลน์หรือเป็นการขายตรงหรืออะไรก็แล้วแต่ จะทำให้มีบริวารเข้ามามากคือลูกค้ามากนั่นเองนะคะ หรือมีลูกค้าเพิ่มนะคะ แต่ในจุดของบริวารที่มีการติดต่อสื่อสารกันเรื่องงานเกิดขึ้นก็เป็นลักษณะที่คุณจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานว่าจะตกลงกันยังไง เอายังไงกันดีอะไรแบบนี้นะคะ เป็นช่วงของการเปิดตัวของเอ่อเกี่ยวกับภาวะของโควิดที่ระบาดในสายพันธุ์ใหม่ก็ก็มีการวางแผนกันดีๆแล้วกันเกี่ยวกับบริวารลูกน้องลูกจ้างหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานฉลองงานเลี้ยงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอ่ามีปาร์ตี้ มีการเลี้ยงฉลองสังสรรค์นะคะ ก็ใกล้เทศกาล Merry Christmas นะคะ and Happy New Year หรือจะเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เขาดาวอะไรก็ว่ากันไปหรือบางใครบางดวงเจ้าชะตาใครที่อยู่ในช่วงใกล้ๆวันเกิดก็อาจจะมีการ นัดหมายญาติมิตรพี่น้องมาร่วมฉลอง ปีใหม่วันเกิดอะไรกันนะหรืออาจจะบางดวงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะไปร่วมงานแต่งหรือ จะมีญาติมิตรพี่น้องแต่งงานนะคะก็อาจจะไปร่วมงานแต่งหรือเรื่องฉลองอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะเป็นลักษณะที่คุณ มีความวิตกเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยร้านค้าหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นความ ที่ เครียดวิตกไปล่วงหน้าร้อยแปดแล้วว่าจะเอายังไงจะทำยังไงกันดี อะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะมีเกณฑ์ที่บางดวงเจ้าชะตาเข้าไปขอพรเกี่ยวกับพระพรหม นะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือลักษณะบางดวงเจ้าชะตาก็เป็นการเตรียมเงินเตรียมการว่าจะไหว้ครูทำพิธีประจำปีหรือเข้าไปร่วมงานบุญใหญ่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่จะได้ร่วม ฉลองเกิดขึ้นนะคะอาจจะร่วม รวบรวมเงินทำบุญเพื่อไปสร้างถวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นกำลังจะสร้างพระพรหมพระภูมิเกี่ยวกับ เรื่องศาลเจ้าที่หรือเสียเกี่ยวกับอ องค์พระพรหมองค์ ศักดิ์สิทธิ์อะไรเกี่ยวกับตรงเรื่อง เกี่ยวกับการไหว้ครูก็แล้วกันนะคะรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นการบวงสรวงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะคะ เกี่ยวกับ ปัญหาอุปสรรคนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ กิจการงานที่ บางดวงเจ้าชะตาอาจจะเป็นช่วงที่ริเริ่มลงทุน บุกเบิกเริ่มงานใหม่นะคะเป็นลักษณะที่คุณ ให้มี คือติดอาจจะติดปัญหาบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ท้ายสุดก็คือมีความสำเร็จรออยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆลงนะคะอย่าลงทีเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้น การค้าการขายก็อาจสะดุดติดขัดไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะเกี่ยวกับคนรักคู่คู่คู่ครอง <laughs> นะขอโทษนะคะอาจารย์เริ่มจะเพี้ยนอีกแล้วนะคะก็เกี่ยวกับคนรักคู่ครองในคนมีคู่นะคะให้ระวังบุคคลที่สามเข้ามาแทรกนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังการ คนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วมาหลงไหลได้ปลื้มหรือมาพูดมาคุยมาตีสนิทเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอาชีพเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้คนไปติฉินนินทาทำให้เสียหายเสื่อมเสียนะคะในชีวิตคู่ก็จะเกิดปัญหาบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแต่ในคนที่คบกันแบบไม่ชัดเจนก็เป็นลักษณะที่ เป็นความรักที่ซ่อนเร้นไม่เปิดเผยอะไรเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ ก็ดูแลกันดีๆแล้วกันเพราะว่าถึง เวลาจะสู่ขอมั่นหมายแล้วหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้นอาจจะมีเกณฑ์ วางแผนแล้วว่าเดี๋ยวจะแต่งงานว่านั่นมานี่ไปสู่ขอไปมั่นหมายอะไรกันก็ว่ากันไปนะคะ เป็นวางดวงที่เป็นความรักที่ซ่อนเร้น หรือยังไม่เปิดเผย หรือยังไม่ ลง ไม่สังคมไม่รับรู้ หรือยังไม่รู้ยังไม่ได้ลงโซเชียลยังไม่ได้ลง ออนไลน์ยังไม่ได้บอกใครนะคะคบกันแบบสองคนหรือไม่มีใครรู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คุยกันสองคนละกันว่าจะเอายังไงหรือจะไปต่อหรือจะแต่งงานจะสู่ขอหรือจะนัด หรือจะคบกันไปแบบนี้ก่อนอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ละกันนะคะภัยพิบัติของคุณก็เป็นลักษณะที่ ปล่อยวางผ่อนคลายนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับให้อาจารย์แนะนำให้เสริมทางบุญสวดมนต์สร้างบารมีนะคะ หรือบางดวงเจ้าชะตา อาจจะหยุดพักเกี่ยวกับการสวดมนต์สร้างบารมี ก็เลยทำให้กิจการสะดุดติดขัดไปบ้างอะไรไปบ้าง เนื่องจากมีภาระเยอะแล้วก็ไม่มีเวลาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สวดมนต์สร้างบารมีแล้วควรจะปล่อยวางนะคะ อย่าไปเคร่งเครียดอะไรมากมาย ไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยนะคะ ประมาณนั้นนะ ความสุขสมหวังนะคะ ก็ประมาณว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านก็ให้เอามาพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพการงานการเป็นอยู่การใช้ชีวิตนะคะ หน้าที่การงานอาชีพนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นสายลุยนะคะ เป็นหญิงก็เป็นหญิงแบบหญิงเหล็กอะไรแบบนี้นะคะ เป็นผู้ชายก็จะสายลุยสายเท่สายหล่ออะไรก็ว่ากันไปสายเปย์ก็ว่ากันไปนะคะ เน้นไปเรื่องการงานการอาชีพคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถสูงอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนมีวาทศิลป์อะไรแบบนี้ แต่ก็ติด กับการตรงกันข้ามว่าระวังการที่ ใครมาพูดอะไรแล้วคุณจะ เคลิ้มหรือจะเชื่อคนง่าย เพราะฉะนั้นระวังการหลอกลวงหรืออะไรไว้บ้าง หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เจรจาแบบฝอยจนลิงหลับเลยก็ได้นะคะ <laughs> เป็นคนที่มีวาทศิลป์หรือเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาหรือมี คำพูดที่มีมีเสน่ห์นะคะ เป็นลักษณะที่ใช้คำพูด ทำให้ ใช้วาจา ใช้วาจาสิทธิ์หรือจะเป็นวาจาที่ เป็นนักพูดนัก แสดงอะไรก็ได้ที่ใช้เกี่ยวกับคำพูดนะทำให้สร้างเงินสร้างรายได้นะคะ เป็นโค้ชอะไรก็ได้นะคะ ก็ทำให้การเงินไหลลื่นหรือถึงขั้นร่ำรวยนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นครูสอนครู เป็นโค้ชเป็นโคชชิ่งอะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับ การพูดการขายอะไรก็ได้ หรือออนไลน์อะไรก็ได้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ น่าลาภยศชื่อเสียงคุณจะมีมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนท้วมคนอวบคนอ้วนนะคะ ลักษณะสมบูรณ์ไม่ผอมแห้งแรงน้อยนะคะ ประมาณเป็นคนสันทัดเป็นคน กำยำหรือเป็นคนออกกำลังกายเล่นฟิตเนสหรืออะไรแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าคุณถ้าคุณเป็นหญิงคุณก็จะเจอชาย ถ้าคุณเป็นชายคุณจะเจอหญิงก็คือเป็นไวซ์เวอร์ซ่ากลับกันก็ได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนั้นละกันว่ามันจะ ถ้าดวงคุณ ที่เข้ามาฟังนี้ถ้าดวงหมายถึงคุณเป็นหญิงคุณจะได้เจอผู้ชายลักษณะนี้เข้ามาแบบตกหลุมรักอะไรแบบนี้นะคะหรือเจอกันแล้วถูกชะตาต้องตาต้องใจอะไรก็ว่ากันไปในสำหรับคนที่ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของหรือยังไม่มีแฟนนะคะก็สามารถคบคุยได้เป็นแฟนในอนาคตได้นะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่อาจารย์บอกแล้วว่าให้ระวังเรื่องบุคคลที่สาม หรือ มีคนเข้ามา ติดต่อสื่อสารเรื่องงานเรื่องอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะก็จะเจอกันปิ๊งปังถูกตาถูกใจกันแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาหึงหวง